สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ 1 กรกฎาคม 2025 วันนี้ Fear and Greed Index 64 จากวันนี้ 66 นะครับ ก่อนอื่นเลยสำคัญมากค่ำคืนนี้ 20:30 น.เวลาประเทศไทย ลุงเจริญประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับ จะเข้าร่วมเสวนานโยบายทางการเงิน ที่งานประชุมระดับสูงผู้ว่าการธนาคารกลางโลก ที่จะเกิดขึ้นในเมืองซินตราประเทศโปรตุเกส และเป็นงานที่จัดขึ้นทุกปีโดยธนาคารกลางยุโรป และก็จะมีตัวแทนธนาคารกลางจากทั่วโลกนะครับ ทั้งในฝั่งของโซนยุโรปของสหรัฐอเมริกาของอังกฤษของญี่ปุ่นของเกาหลีใต้เป็นต้นเนี่ยจะเข้าร่วมประชุม และเวทีนี้แน่นอนทุกคนจับตาอย่างเดียว ลุงเจริญจะส่งสัญญาณอะไร เฟดคิดยังไงกับสถานการณ์เรื่องดอกเบี้ย คิดยังไงสถานการณ์เรื่องภาษี สถานการณ์โลกค่ำคืนนี้จะพูดในลักษณะผ่อนคลายเบาๆชิวๆหรือแข็งก้าว ตรงนี้ต้องจับตา 20:30 น.ผมจะทิ้งลิงก์ข่าวเขาบอกว่าสามารถดูได้ผ่านช่อง YouTube ธนาคารกลางยุโรปจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับต่อไปมาพูดถึงข่าวดังของวงการคริปโตที่ตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกา ล่าสุดมีข่าวว่าร่างกฎหมายสุดอลังการของลุงทรัมป์ร่างกฎหมายที่หลายคนรู้จักในนามของ One Big Beautiful Bill เนี่ย ตอนนี้มันมีการพยายามสอดไส้กฎหมายที่เอื้อประโยชน์กับ Cryptocurrency โดยวุฒิสมาชิกสายเลือดบล็อกเชนคุณซินเตียลูมิสนะครับ เธอพยายามแทรกข้อเสนอในร่างกฎหมายฉบับนี้ หลักๆเนี่ยเพื่อนมี 2 ประเด็น ประเด็นที่ 1 คือในส่วนของ staking rewards ทุกครั้งที่คุณ stake อะไรก็ตาม ถ้าคุณได้รางวัลได้เหรียญมาเนี่ย ตราบใดที่คุณยังไม่ขาย เราไม่ต้องเสียภาษี นั่นคือสิ่งที่เขาพยายามผลักดันนะครับ อย่างที่ 2 คือการทำธุรกรรมแบบเล็กๆ ธุรกรรมยกตัวอย่าง 300 ดอลลาร์สหรัฐ สมมุติการทำธุรกรรมผมเอา Bitcoin ไปซื้อพัดลมนะพัดลมตัวละ 300 ดอลลาร์ ทุกครั้งที่ผมเอา Bitcoin ไปซื้ออะไรในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ผมต้องรายงานภาษีนะสรรพากรต้องการรู้ว่า สมมุติยกตัวอย่างเอา Bitcoin มูลค่า 300 ดอลลาร์ไปซื้อพัดลม Bitcoin มูลค่า 300 ดอลลาร์เนี่ย ผมได้มาราคาเท่าไหร่นะถ้าผมซื้อ 2-3 ปีที่แล้ว ผมได้มามูลค่า 100 ดอลลาร์ ผมต้องเสียภาษี 200 ที่เป็นกำไร นั่นคือสิ่งที่สรรพากรต้องการ แต่คุณซินเตียลูมิสเนี่ย เธอต้องการจะแก้กฎหมายฉบับนี้ เธอต้องการจะแก้ว่า small transaction ธุรกรรมเล็กๆ ไม่ต้องรายงานภาษี ซึ่ง ก็ต้องมีเงื่อนไขนะเงื่อนไขว่าปีนี้แม็กซ์สุดห้ามเกิน 5,000 ห้ามเกิน 7,000 ห้ามเกิน 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยเรายังไม่รู้แน่นอนและเราไม่รู้ว่าการแทรก เรื่องภาษีคริปโตเนี่ยมันจะทันหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับ มติของวุฒิสภา นะครับและทั้งหมดทั้งมวล ถ้าทันมันก็เราไม่รู้ว่า จะผ่านหรือเปล่าด้วย นะถ้าผ่านเนี่ยโอเคแน่นอนเป็นเรื่องดีอุตสาหกรรมคริปโตเปิดกว้างแล้วก็ผ่อนคลายในเรื่องภาษี เป็นอะไรที่ต้องดูต่อไป นะครับ ต่อไปสั้นๆมาพูดถึงพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เมื่อคืนนี้มีรายงานนะครับบริษัท Strategy ซื้อ Bitcoin เพิ่ม 4,980 BTC มูลค่า 531.9 ล้านดอลลาร์สหรัฐในราคาเฉลี่ย 106,801 ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ทำให้ตอนนี้บริษัท Strategy ถือ Bitcoin ทั้งหมดนะครับ 597,325 BTC พ่อใหญ่ซื้อทุกราคาซื้อทุกสถานการณ์ นะ ต่อไปนะครับเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามาถาม จากข่าวถูกปล้นเงิน 3.4 ล้านซื้อคริปโต ผมว่าเงินที่ใช้ซื้อน่าจะไม่สะอาด แล้วจากเหตุการณ์ถ้าไม่เกลือเป็นหนอนก็ฝั่งคนขายก็จงใจเหมือนวางแผนมาแล้ว คุณบอลคิดว่ายังไงครับแล้วมีวิธีอื่นไหมที่ไม่ต้องเสี่ยงขนาดนี้ นะครับ ก็หลายคนน่าเห็นข่าวปล้นสื่อข่าวเมเจอร์ออนไลน์นะครับเขียนว่า อุกอาจปล้นเงิน 3.4 ล้านกลางลานจอดรถห้างดังย่านลาดพร้าว หลังดีลซื้อขายคริปโต นะ คือเรื่องนี้ คนนอกวงการอ่านข่าวไม่รู้แม้กระทั่งสื่อชั้นนำเขียนข่าวอาจจะไม่ค่อยตรงกับเหตุการณ์แต่สำหรับคนในวงการคริปโตเนี่ย เราเห็นหัวข้อข่าวแบบนี้เรามองตากันเรารู้ว่าอ๋อมันน่าจะเป็นอย่างนี้1 2 3 4นะ ทั้งนี้รายละเอียดเนี่ย ผมไม่รู้ว่า คนที่เอาเงินสดไปแลกคริปโต มีเจตนารมณ์ยังไงนะที่มาของเงินเป็นอะไร ผมไม่มีข้อมูลตรงนี้กล่าวหาไม่ได้ แต่อย่างที่เพื่อนสมาชิกถามเนี่ย มีวิธีอื่นไหมก่อนอื่นเลย ผม ไม่มีทางที่จะ P2P กับใครเป็นอันขาดในชีวิตต่อให้ได้เรทดียังไงก็ไม่มีทาง เพราะผมมีพ่อแม่ต้องดูแล ผมมีช่องต้องดูถ้าผมไม่อยู่ใครจะดูช่อง DuuTorPai ใครจะทำ นะครับ และ ถ้ามัน ไม่มีอะไรที่ผมต้องแอบผมก็เอาเงินเข้ากสิกรโอนจากกสิกร เข้ากับ Exchange ซื้อ USDT ซื้อ Bitcoin อะไรก็ว่าไป นะแต่สมมุติ ผมเป็นบอลสีเทา ถ้าผมเป็นบอลสีเทาเงินที่ผมได้มาเนี่ย มันค่อนข้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา และผมต้อง P2P เอาเงินสดไปแลก Bitcoin ไปแลก USDT เนี่ย ผมนัดที่เดียว สนามซ้อมยิงปืน พี่มาเลย นะเดี๋ยวผมจะบอกว่าสนามไหนผมจะซ้อมยิงปืนไปเรื่อย พี่มาถึงพี่โอนเลย ถุงเงินอยู่ข้างกระสุน พี่โอนเสร็จพี่หยิบถุงเงินแล้วพี่ไปเลยแยกย้าย แต่ถ้าพี่หยิบถุงเงินพี่ตุกติก อันนี้ก็มีลุ้นถ้ามีเหตุการณ์ อย่างน้อยผมได้ต่อสู้ นะครับหรือไม่3 ล้านกว่าบาทแลกกับคริปโต ผมเจอพี่ร้านเปลี่ยนยาง ผมเปลี่ยนยางให้พี่ฟรีเลย4เส้น พอรถพี่ขึ้นปุ๊บผมจะมากับวินโมไซค์ ผมให้เงินพี่พี่ให้คริปโต พอเสร็จปุ๊บแยกย้าย นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ไม่มีทางที่ผมจะ P2P กับใคร และผมแนะนำว่าอย่า P2P กับใครเป็นการส่วนตัว แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันเศร้าเพื่อนๆต่อให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีก100 ครั้งอีก100ห้างสรรพสินค้ามีการปล้นมีการจี้มีคนโดนทำร้าย ก็ยังมีคนทำต่อให้มีคนถูกหลอก หลอกให้รักแล้วก็ชวนลงทุนก็ยังมีคนโดนหลอก นะครับเพราะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาในวงการคริปโต กฎแรกเลยอย่าเชื่อใจใครเป็นอันขาดไม่มีใครที่ เชื่อใจได้แม้กระทั่งจิตใจเราบางทีบางช่วงบางตอนเนี่ยยังเชื่อใจไม่ได้มีสติอยู่กับตัว จะทำอะไร นึกถึง ลอจิกนึกถึงหลักความเป็นจริง ไม่มีอะไรฟรีในโลกไม่มีอะไรง่ายในโลก วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม